สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้พามาชมนิสสัน Almera นะครับ อันนี้โฉม 2020 นะครับ อันนี้ลูกค้ามาแปลงกันชนหน้านะครับ เป็นตัว Lumga เลย คันนี้เป็นงานแปลงทั้งกันชนนะครับ แบบยกกันชนเก่าออกนะครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับโอ้ข้างหน้านี่มาสไตล์แบบกระปอดซิ่งมากๆนะครับ แปลงโฉมมาเลยไม่บอกไม่รู้นะครับ นี่ยี่ห้ออะไรนะครับ หล่อขึ้นมากๆครับตัวงานเข้ารูปเป๊ะนะครับพลาสติก ABS นะครับทำสีแดงตัดด้วยดำเงานะครับ กระจังตรงกลางนี่หล่อมากนะครับดุมากๆเลยขับมานี่แบบโอ้โหข้างหน้านะครับสองข้างเป็นไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ light bar นะครับ ติดพร้อมไฟหรี่นะครับผมแต่แปลงหน้าชิ้นเดียวก็รับนะครับผมอยากแต่งแบบนี้ทักมาร้าน BR Skirt นะครับ จัดให้เลยหล่อๆแบบนี้ กล้องหน้าเรดาร์หน้าใช้ได้เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับผมวันนี้เราก็ฝากกันไปเท่านี้นะครับ อยากแต่งแปลง Almera ทักมาร้าน BR Skirt ได้เลยนะครับ วันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ